สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่ สถานีรถไฟกรุงเทพหรือสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ วันนี้เป็นวันสถาปนาการรถไฟก็ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ปีนี้ปี สองห้าหกสอง สองศูนย์หนึ่งเก้า ครับ ก็ในโอกาส สำคัญสำคัญนะครับเขาก็จะมีการ เอารถจักรไอน้ำนะครับมาแล่นนะครับตามเส้นทางต่างๆวันนี้ก็จะมีเส้นทางไปอยุธยาผมก็ไม่ได้ไปนะครับมาถ่ายบรรยากาศรถจักรไอน้ำเฉยๆครับก็จะเป็น สองรถจักรไอน้ำนะครับ พ่วงกัน นะครับขบวน แปดสองสี่แล้วก็แปดห้าศูนย์ครับ ด้านหลังก็คือตัวอาคารสถานีหัวลำโพงนะครับซึ่ง หลายคนบอกว่าสร้างเหมือนกับสถานีที่อยู่ในประเทศ เยอรมนีปัจจุบันนะครับ มีไอ้น้ำ ขึ้นมานะ ตรงนี้ป้ายเขียนว่าคาวาซากินะครับโกเบ จุดแดงๆ ส่วนนี้ก็เป็นตู้รถไฟนะครับที่ เดินทางแล้วก็ลากไปด้วยนะครับ
กรุงเทพหนึ่งสองร้อยแปดขอบคุณค่ะ
เข้ามาอีกด้านครับตรงนี้จะเป็นตัว ฝั่งชานชาลาสถานีครับ ครับสวยงามจริงๆครับ นี่ครับก็จะ เป็นคล้ายๆกับ หม้อต้มไอน้ำนะครับใหญ่ๆนะครับแล้วก็อัดความดัน ใช้แรงไป นะครับตรงล้อเนี่ย ผมก็ รายละเอียดเนี่ยผมไม่ทราบครับแต่ตรงเนี้ยดู มันสวยงามอลังการนะครับมันเป็นความคลาสสิกนะฮะ ที่หาดูไม่ได้อีกแล้ว นะฮะ อย่างตรงนู้นเนี่ยเห็นมีไอ้น้ำพุ่งออกมาไหมครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับมีไอ้น้ำพุ่งออกมาหน่อย เป็นจักรกล แห่งยุคสมัยครับ สมัยก่อนบ้านเราเนี่ยใช้ฟืนเป็นหลักครับ นี่ครับมีไอ้น้ำแล้วก็ มีน้ำออกมาครับ นี่ครับ อันนี้ดูกันเป็นแบบเวอร์ชั่นที่รถยังไม่เคลื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวรถเคลื่อนเนี่ยดูอีกที นี่ครับความคลาสสิก ของช่วงล่าง มีวาล์วมีอะไรครับ ต้องใช้ความรู้ความชำนาญเป็นอย่างมาก ในห้อง น้องเจ้าหน้าที่เขาขึ้นไป นี่ก็เป็นเครื่องควบคุม สังเกตนะครับมีวาล์ว โอ้มีซันรูฟด้วยนะครับ หลังคาเปิดด้านบน น่าจะให้ช่วยเรื่องแสงสว่าง
ขบวน
นี่รู้สึกตอนนี้ใช้น้ำมันเตานะครับ แทนฟืนหรือว่าถ่านหิน รอข้างในเครื่องอีกคันครับ พบกันใหม่ครับกับ Channel